สบายดีตอนเช้ทาทำผู้ชมตอนนี้อากาศโคตรเย็ยนโคตรหนาวเ,เลยบรรยากาศทางน้องมีสุขภาพเปเบิ่งเด้อโอเคกำลังมากินกาแฟเบิร์วิวเนาะไอยเบิงบ่งบรรยากาศทางน้องเนาะโคตรเย็ยนเลยท่านผู้ชมแอนล็อก <Hello. S 1> สบายดีตอนเช้าเนาะสดีต uh, อนเช้าจิบกาแฟ ก <c oughs> าแฟกับโค้ดน้าทำสมเอ้ยสิบเอ็ดองศาทำมตอนนี้โคตดน้ <c oughs> า,นนนาเลย น้อยบรรยายมานี่คืออันนี้แมนยำมะเขือเรืองสซนอเนาะแล้วก็สุบผักเป็นจะเป็นอามากเนาะมากผักปูมากผักปูมาแล้วแล้วก็รล้กก็มีลาบมีลาบลาครองไงัวเนาะแมนแล้วก็ต้มไก่ต้มไก่เป็นโตเลยเอาแบบส้มๆไปหนึ่งแล้วก็แจวมะกอกแจวมะกอกอยู่หลัก ลรากับแจวมะกอกแจวมะกอกอยู่เหล่าต่ำใส่เคียบหมูแซบแซ<ส>บสุดตอนนี้นาะน้องเมีมากสุดรากะอ่าเครื่องในหมูเนาะตรงเครื่องในหมูอันนี้จะมีแบบรวมมิดอยู่นี่เลย,ยแล้วก็มีผักกับข้าวเห่าเนาะสุดๆร้อนๆกินกับข้าวเหนียวแซบมาเด้ทำผู้ชมกินข้าวซ้อมกันเด้อตอนนี้แซวมีกับแซาน้อยกำลังสิไปอิสระพอมเนาะแต่พาไปเบิ่งในหนึ่งเนาะ เมือ,องฮงซาก็จะนี่เป็นจังได้เนาะเมือ,องฮงซาเนี่บนผลิตอนนันนั้นเนาะผลิตมม <ไฟ S 1> อันเมียงจุออันไฟฟ้านี่ขันหิีนก็แซ้ไฟฟ้านี่แล้วเคีื่อนสายถ้าบอกไก่เฮานี้ผ่านทั้สุวนไปเบิ้งเลยตึมต,มตึมขั้ว <laughs> <laughs> ล่าสุดลืมถาม <laughs> เครื่องนึงเป็น <no> ต <liebe> ัน <world> <arians> ี nice ้ตัน <Overwatch> ี้ไม้เลียวสั่นไม้เลียวในมือฉันสั่นมากเข่นเคิงคิงคูงน้องเป็นอัวนี้นะนอนนอนงนอนมีราไอ้เกิดอยู่นี่นะตอนนี้พวกเ่าวกำลังซีนบรรยากาศท่าพุ่มโซมีเจ้ากรอกว่าตอนนี้มันจักโมงตอนนี้มันซ่องโมกแล้วโคตรหนาวซ่องโมกแบบช่วยเนาะข้างนี้ดีเออเรียวนี่บ่มีแดนยังเลยเขาท่าแดดแต่สาวกับโบมีแดนเนาะ กา้าโกรเย็ยนโกรหนาวเลยให้เบรรนาการบ้านกระเจ้าเนี่ยองานนี้พร้พอม <พอ S 1> เลยจำส,สวยมีคนจี่างปะลงฮ้านกระจอกเ่าบางลอกาลูกค้าอยู่เดี๋ยว ดพพยังฮอรสิบครับเป็นพห้านไหมพืนาอากาศยนี้ว่มีไรเลยรมีรถติดไม่มีอะไรเลยดีมากะมีแต่ขี้คนทีเซือนะ้ำาลถ้าวางกะาเน่ถ้าวา,าลุดทางก็จะบ,บูมอีฟูนด,ดีแฮง อยู่แบบเรียบๆค่ะเย็นมากเลยนะคุณย้อมตอนนี้แหละได้ไปแข้งมาแล้วคุณนาสนอยหูถางตอนนี้ <c oughs> ล่าสุดสนอยหูถางมาอ,อันนี้กับม,มือม <c oughs> ีตัวเครืยองคั่วหนึ่งละแมนสนนยเจออี่ใบไล่เด้อ <c oughs> เ<ส>ออขันที่ตะลั่ก็จะเราผ่าไปเบิ้งตลาดเลยเข้าไปตลาดเลยแล้วน้องมีสิผ่าไปเบิ้งตลาดกระเจ้าเนาะเดี๋ยวขี่ไปนี่เึ็นยังน้องมีสิท้ายเบิ้งเลยเย็นมากไหมยืนไสยนี่เลี้ยวขั้วปะเดี๋ยวถ้ากระเจ้าน um ố, re ี่บนปิงนี่นะเออนี่ เป็นพาราแมนเลยซะห,หนนะ่อยว่ะหันเสิร์ฟไล่เนาะโอ้คือว่าไปหันแล้วก็มีแต่คนยอมพุ่มกับอันยืดพุ่มเนาะแล้วระบ้อแล้วาานะพอมาหานี้เนาะพอมาหานเมื่อกี้กับอัว่างซ่องหันแล้วเต็มเลยหานี้เนาะไปลงไปหันนี้ว่างาระวังหล่อเศร้าหน่อยเ <laughs> บิง่งไกไปก่อน หลังจากที่ว่าของห้องเพงเมื่อยแล้วเนาะของห้องเพงเมื่อกลับมาซักพุ่มซักพุ่มละกะเดี๋ยวชี้ลงไป,ปาการนาวไล่ผสมถ้าบุญน,นาวต้องไปสิผ่าไปเปิงห้องไฟฟ้านะห้องไฟฟ้าบกักง่ายไกลๆแต่วาอยุ่ไกลาาตัวเมืองพะนะแต่มันนาวเหี้ยถ้าว่าเห,น,าาเหนตลาดล้องไปกับสีแวะตลาดเนาะผ่าเบิงตลาดอยู่นี่บักก็เดี๋ยว่าย,ย่งเดหรือว่าให้ย่งกับสุท้ายเบิงเน วันน้องเมย์กำลังเรียทางเนี่ยนะวันนี้เป็นครั้งแรกเด้นนอนามัลยามูมาลินามูนะ้พอพราน้องเมย์มีมูยู่พีมีมูอยู่ห้องซาแล้วถ้าเบิงว่ามือน,นี้เนาะถ้าว่าเราไดียูต่อ,อเราไม่กระชิบทายให้เบิงเนาะว่าเรายูต่อฮิตยังแต่ถ้าว่าบรอยยูต่อก็กคือสี่เดินทางมูสิไปไส่เนาะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเบิงนำกันนี่แหละรุ่นนำกันแล้วว่าน้องเมย์สิไปไส่เนาะ ถ้าบอกเนี่ยมันกับะยะกะคักเลยเนาะถ้าท่านผู้ชมเบิ่งเอาซะมาคิดต่อไปนล้วเมื่อเชิเดินทางไปใส่เนาะมุตตะวา่าเดินทางพักเนื้อน,นี่ยาวเลยชุดนี้นะเอาแบบยาวๆไปเลยตอนนี้น่าสดตอนนี้นะน่าสดเนาะหลังซื้ออย่างบริษัทที่เธอได้ไว้สะกุ่มแล้วสะกุ่มแล้วก็จะพาไปเลาะเลาะแล้วกันกลับมาอ่านน้ำแตกตัวเนาะไปก มูมาฮับแล้วก็เดินทางต่อาหาที่ไปไสตติดตามเด้อถ้าผู้ชมอันนีบบ้ห้องซาเนะแต่าหมูบาน,านี้เ,นนเ,นเป็นมูบานจัดสั่นมูบานแทนค่ะสังเกตเลยว่ามนันคือกันส่วนใหญ่น่นนนาหักนะาหักจพักเข้าไปเท่ไวไหนเนี่ยมูบานจัดสั่นแล้วปุกคือกันดังซีแหละ อยู่บนห้องซาเนะาะบ้านแทนค้ามเมพุชอมและน้องเมก่ะสิบห้าค่ะพุชอมมาหยา,สา,ยาสมส่วนเอ็ดดาวเนาะเอ้ยบ้าพีท้าพุชมส่วนเอ็ดคอนเนะาะไปหักของน้องเมเองตามทางระยะทางอันนี้ก็ำลันยวนเมืองหงซาอยู่เนาะ เดี๋ยวเยู่กับโอ๊จากนี่เถอะสบายดีเดี๋ยวนีนวนะสบายดีเลยเดี๋สบายดีเดี๋ยวนีก็คือน้องป่าเจ้านะดีเคยครับไหนไหนใส่เสื้อสีค้ำเงินอะไรสบายดี <c oughs> คิดถึงจังเลยสักที้เราอยู่นี่ก็มีเนาะ 好。 สอนคำภาคเหนือวันละครลุกออกปองเนี่ยเส้นทางเขาลุยวันนี้ออกจากกรงศ่าไปสยบุรีไปนครบาล คีมฮอดเสียงแมนแล้วเขาจะไปล่องฮาบังล่องฮาบังจต่แท้เราจะอยู่ฝั่งนั้นเนาะเขาจะได้ขีบบักข้ามไปเอารถขึ้นบักอย่างซีเลยแล้วก็ลองบักลองเหือนี่ไปทางฝั่งนั้นเนาะอะีเนาะรถจากรถย้ายกันเลข้ามลกันหมดคนที่ข้ามไปก็ามาขึ้นเซีงซีแล้วก็ไปพร้อมกันหมดเนาะ น้ะคขาข้ามไป3 5 0มสิบห้าันเ่สันนตรหใหญ่เนาะแล้วจกเขาโหประมาณเท่าไรแล้วน้องมีใจไปเก็บบรยากาศกา้เบิรนเดอร์พักเนื้อน้ะโลฮาบางเมืองมรดกโลกนาะกำลังข้ามไปแล้วเด้อข้ามไปยางชา นี่มีเห็นท่ัพย์สินเพ้นเถื่อนปะน้องมีชิพาทรัพย์สิมขี่เงิอเลาะลองเบิงเนาะไปฟูมูฟไปมไปไปยันทำติงไปวอลนัทแรงทงเทียต่างๆเรื่อเยวนี้ตุ๊กเล่นซองเดี๋ยวเตรียมจะลงอะน้องมาฮอดละไหวขนาดเนาะค้ามมันนะแต่จริงบริคิบริคีไหวแต่ว่าแมนเหนือซาซาแต่ว่าข้ามมานในระยะเวลาบ่ฮอดสิบนาทีสัมเป็นยัวน้นำหญ่ีิเนาะ รถใหญ่ขึ้น,ม,นามานี่ได้ได้ไล่คันเติมส่วนหลายมันซ้าย้อนรถรถบถเต็มบักกับเจ้าเลยบอกข้ามเสียเวลาทายย้อนแบบนี้รถใหญ่เดื่มเผาจะมีเกืบประมาณห้าคันแต่นอกนาการรถจักรสไลด์ ดบนดขึ้นสุดคอยมันแล้วกะไปต่อนรถบนทางดีนะตอนนี้กำลังขี่รถเลียบแถวแคมคข้องอันนี้เป็นแคมคข้องล่วงระบางเมืองหมอระดกโลกเขื่อนผักหงแหมไล่เน,ะนาะนั่งเที่ยวกันไล่เต็มเลยรถ อันนี้คณะไา,ายอย่างบอ้เปิดให้สาวตามเทศเข้าเทอรนอตมีแต่คนลาวเองอย่างแบบเต็มๆเ,เลยเมืองเที่ยวเมืองหน้าอยู่สโลไลฟ์น,น,นี่อันนี้ก็เป็นในเมืองเนาะเด่อันนี้เขา,า,า,าก็มากอาบอลพักเขาแล้วเนาะ ห้องแฮมไส้ซ่่มผันเนาะเศร้าหน้อยเนาะโดยนาะำักพอนี่เราจึงว่ากันใหม่เนะาะพอจิไปใส่เนาะพอมาฮอตคัมมาจิไปกินยัง่งเป็ลาะซอกินข้าวจัง่อยนะนี่ราคากะได้อยู่เนาะนี่ยซองเตียงซองคนนี่ยเซนซาวเด้อต่อห้องหนึ่งก็มีโทรทัศน์ให้เนาะมีตู้มีตู้ใส่เครื่อง์มีห้องน้ำไหน มีตังม,มีมนี่เนาะน้ำดืมมม่มมีกาแฟมีบ่กาแฟบ่มีเนาะมีแต่น้ำดื่มละกาหม้อต้มน้ำเ็้บอสสุดท้จะตกแต่งแบบใหม่สิแหละนู้วะเดี๋ยวเอาพักผ่อนก่อนเด้อ